ไปปฏิบัติการ กู้รถที่ยังตกค้างอยู่คันหนึ่ง
หน่วยชิวหน่วยชิว
เอาเป็นหน่วยชิว ปฏิบัติการนี้ไป ช่วยกู้รถรถอย่างวะไลน์ครูเซอร์วะ
อ่าให้รัก
ขึ้นตึ้มหน่อยนึงเนาะ
ให้หลักเนาะ
ให้รักของน้องใหม่
ว่ามัน
คนไทยเพื่อนบ้าน
น้องใหม่อ่าเพื่อนบ้านเฮา
เพิ่นหาก็เป็นสมาชิกใหม่เพิ่น ไปเทื่อทบิด
อืมไปเทื่อทมิตรรถบ่พร้อม ถิ่มรถไว้ป่าอยู่เมืองเฟือง
แจ้งเรา
เสือน้อยไปหาเสือน้อย มามาฮอดละ มาฮอดกองบัญชาการเสือน้อยละ นี่ รถจะเข้าไปกู้ชีพคันนี้ ฮีโร่ที่จะไปช่วย อ่าเตรียมพร้อมแล้วนะ
คือบ่มีอันนั้นน่ะคีย์แปด
ครบทีมแล้วเอา
ลา เอายัดไปเลย เอาเอาไว้ในมันลามันมี power bank อยู่หลังกันก่อนเอาก้อนเออนั่น
เตรียมออกไปกู้ชีพละหน่วยชิวเนี่ย
โอ้นั่นนะ
ไป
ไปกินไข่ก่อน
ไปไปไป
ไปขี่ไปขี่คุยนี่ก่อน
ไปกินข้าวเปียกก่อนแล้วค่อยออก เมื่อนั้นเขาไล่ ตอนสวยเนาะ โอ้ นี่
ไปขี่เฮียนใหม่ๆมันแล้ว กลับคืนมากับกลับบ่ได้อะนะ
ต้องได้เอาบัตร
รถคันนี้นี้
โอ้อยู่ถึงอยู่เนาะ ละมาฮอดทีมงานละทีมงานกู้รถ โอ้ตายลงทางนี้บ่ได้ เฮ้ยนะ โอ้ในที่สุด
จากกันไปสองมือสามมือ
มาเจอกันแล้ว
เจอกันแล้วเย่
เฮ้ยนะ กู้กู้รถได้เหรอวะ
มาแล้วกูมาแล้ว
ออกทางเข้า
กู้มาละ
ตอนนี้กำลังกำลังตอนนี้ลากรถไปซัก
แล้วเข้าทางออก
อ่าโอ้ได้ลากเหรอวะ
เจอกันแล้ว
เจอแล้วกู้มาละใช้ขั้นใดขั้นกู้น่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังมันเหรอ
ไกลเตอร์ปะ
โอ้
เสือกำลังออกจากป่า
ได้ออกละได้ออกละ ในที่สุดก็ช่วยกู้ได้แล้ว เอา ทีมคันนี้ไว้หลายคืนเติบ บักให้รักตัวนี้
สามคืนสามคืน
สามคืนสามคืนแต่มากู้คืนได้แล้ว ถือว่าปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จได้ดีแล้ว แต่ว่าตอนนี้ปัญหาใหม่ก็คือว่า รถที่มากู้นี่เพ อ่าได้ดึงกันแบบนี้ นี่ ตอนนี้ความยากมันเลยมัน ช่วยรถกลับทางแคบเดี๋ยวนี้นะ กลับทางไหน
มาแล้วเนาะมาแล้วไหน
ทางนั้นกว้างอยู่ทางนั้นโบแมนเหว มันโบแมนเหวไปได้ไปได้ไปได้ รถมากู้นี่เพซะเองแบบนี้ อันนี้เอาไว้เบรก เออเบรก น้ำ ปักตีนเซ็ต
ต่อท่านเอาไว้ดึงเฉย แม่งเอ้ยมันเป็นน้ำอย่างว่าเพื่อพี่ลึกใช่ปะ
นี่ นี่เด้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 น้ำมิกานี่เด้
แต่กินนี่มายังก็
นี่แหละ เออ
นี่นะหญ้านี่นะตัวนี้นี่นะ
อันนี้ดิอันนี้นี่ นี่
เออนี่หญ้านี่หญ้านี่
นี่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 นะ
หญ้าฮุบนี่หญ้าอีฮุบนี่
ขูดก่อนเบิ่งว่านี่นักฮบย่อมมีแผลเขาว่า ได้เลือดละ
เหยียบข้างนึงกับเตะข้างนึง
โอ้ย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 เอากันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ นี่มันหลาย
ไปก่อนไปก่อน
โอ้คันฟาดใส่หัวแล้วมันได้คลิปเด็ดเลย
ยังทำไม่เข้า
เกือบตาย เจอแห้วด้วยนะเมื่อกี้นะ
โอ้ยจงน้ำมันไม่ไปแล้วจะมาเบิ้ลมาเบ้นอะไรก็
โอ้มันมันเป็นอย่างคันนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
ทีหลังบกขับเคลื่อนขับเคลื่อนแต่ล้อหน้า
โอ้
เป็นรถเก๋ง เก๋งเลยข้างหลังเนาะ
ตอน ตอนไปผู้กองเข้าก็
แต่ว่าทั้งหลัง
ล่อหลังหรือล่อหน้านะ
อันนั้นแหละมันกักดัง
ก็นั่งเนาะนั่นเนาะ ก็ถือว่า
นี่ทายรูปดิขึ้นเทิงนี่ทายน่ะ
ปฏิบัติการกู้รถเป็นที่สำเร็จละ สำเร็จไปได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเจอกันละ ยังแต่ต้องสอบหน่อยหนึ่งเมื่อนี้บ่มีบ่มีกู้เต้นบ่มีบ่มีกลางเต้น
เมื่อมื้อนี้แหละ เมื่อมื้อนี้คันสภาพเป็นแนวนี้
แอบซ้ายเด้อแอบซ้ายเด้อผมเลิก ผมห้องนั่งเลิก ถอยหน่อยนึงเลยโยก อ่าพอไปไปไปหน้าเลยเออ อืมแค่นั้นมาละ
โอ้อันนั้นบ่ได้ละแม่น
อืม หมอกิ๊กกันได้เนาะอันขับรถบ่มีเบรกเก่งเนาะ พวกนี้ปะเนี่ย ไปท่าไปท่าเบิ้งพวกนี้ก่อน
เนี่ยเขาเอิ้นว่า
ถึงแล้ววะ เออเดี๋ยว บอลมัดวิน โอ้อยู่หันมัดอยู่หันอยู่หันอยู่หัน ต่อเลย โอเค ไปอีกไปอีก มาฮอดเนินยกล้อตอนนี้ห้องว่าเนินยกล้อเนี่ย เบิ่งความยากลำบากมัน
เพราะว่า
อยู่ในรถที่บอก เดี๋ยวไปซอกรีโมทนะ
เอา เดี๋ยวรีโมทบ่ได้เมียนอ่ะ
ข้างหลังอ๋อ โอ้จำแล้วนี่
ตายแล้ว เกือบเกือบ
ใส่เก่า ไปไป จูงควายไป ไปล้างมา หาตีน <laughs>
นี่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 
เอา
ก็เลยเห็นอาการ
ฮอดชั่วโมงตั้งแคมป์ อืม
โอ้จ่ายเงินจ่ายอย่างได้บ่ละ
เปิดจ่ายเลย
โอ้
พาเขา
เนี่ยล่างตัวนี้ใส่เลยเนี่ย
แต่คุยอันนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
เออ ก็เอาใส่จักอันนี้เลย
จะได้กระปุกเนาะ
โอ้ไอ้ซื้อเกียร์ใหม่ให้ผมใหม่
เอาใส่รถเนาะ
เดี๋ยวนี้ปลาเขียวเนี่ยพวกขายกันยอดว่ามันออโต้เนี่ยเลย
โอ้อยากขี่ออโต้อยากเลยขี่ประจำเดี๋ยวนี้เนี่ย
นี่ก็เป็นพักแก๊บ
ออโต้มัน
โอ้ยแล้วสูง
มืดคักแต่บ่ฝนบ่ตกที่บอก
โอ้ตัวมีสแกงหน่ออ่ะ
หัว
โอ้ตายไปเซ็ตมาเนี่ย
แกงนอใส่มี
เพราะเกียร์ออโต้มันจะเป็น slow
มันก็สิแซ่บ
slow บ่เป็นมอเตอร์ได้
ปลาอยู่ดงเนี่ยอยู่กันดีๆอยู่กินนี่อยู่ที่ปลาพี่
กินมีอยู่ถึงป่า
นี่
กี่ slow บ่มีมอเตอร์ได้ตัวนี้
โอ้
slow แบบเป็น manual เลย
แซ่บสุดเลย
ก็ดีหน่อย
มีกับเดียว
โอ้ยแห่งขี่มวน
ง่ายหน่อยเนาะ
แม่น
ถึงเวลาเมาแล้วบัดนี้
คือพวกจักรตั้ง
อ้าวเด้อ
จากสร้างสมัยเก่า
ยก
มันยังมีอยู่บ่ อะไรมีอย่าง
ตัวนี้มีสาวน้อยตกเตียง
เออตกเตียง
เพบอกเลยไม่ดูตัวนี้เพเดี๋ยวใส่จนแบบนักๆกันยังบ่เพ
ไปทางนั้นบ่
พวกนี้นะ
เอาโบมาซอยมันก็ได้อยู่
ห้าวเลย พูดห้าวเลย
ปั๊มมันเนี่ยไอ้เป็นยังไงปั๊ม
ปั๊มแถว ว้า
แล้วต้องเป็นปั๊มของมันหมายถึงได้เหรอ
ปั๊มของมันจะปั๊มแต่งก็ได้
เรียงเรียงเนี่ย
เออจะจบปั๊มของมัน
ไม่ถีบตกเตียง
ไหลไป
เออนะครับ ผมหมายปั๊มปั๊มของมันนี่
บ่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 
มันบ่ค่อยพี
โอ้ไปลงเหวแล้วไปลงเหวแล้ว
อะไรนี่เพื่อบ้านอะไรนี่
แยงดูแยงดู มันสิลงไปเหวแล้วเนี่ยนะ
ปล่อยน้ำหนักข้ามไปก่อน
มัน
ไอ้เป็นหรอที่มันจะกลายโน้น
โอเคมันสิลงเหวแล้ว
กูได้น่ะ
เข้าใจว่ามันจะเป็นมุม
มันขึ้นมาเทิงที่รถ
เอายัง
ได้ปะ ลองอ่ะนะ
มันคือข้ามไปได้วะ
ลองบินรถคันนี้ขึ้นมาเลยสินะล่ะคันนั้นเป็นที่ตูดมาน่ะเนี่ยบอก
ฮะบินที่ไหน
เกาะเสร็จคันซีวีแถวตีนหน้าเดี๋ยวได้
หน้า
พอปีกนกบอก
มันสิลงนกหน้าอะไรลงอย่างเงี้ย
เลย ลองก่อนก็ได้นะ
เอาไหนไหน
เพราะว่าดินมันอ่อนเด็ก แค่ไหนโตดินมันอ่อนนะใช่ป่ะมันคิดตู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 ดรถคันนั้นมา เอ็นเป็นเลี้ยวไปทางนั้น
นี่ไผ่ขับคันนั้นมีคือ
เราจะเขาบอกกันเอง รถเขาอะนะ เดี๋ยวตูดล้อเบิ่งก่อนว่ามันสิไปท่าไหน ลองเบิ่งซื่อๆอันนี้นะ
โอเคดึงแล้วดึงแล้ว
ที่ได้ดอกวะ
อย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้พุทธอันพ้น
เพื่อให้รถ
โอ้ดูสิไปค้ำให้ยะบัดรถปิ้นไปทางนั้นให้จะได้
อย่าเบรกแล้วอย่าเบรกแล้วอย่าเล็งเล็งคันเร่งเลียงเลียงไว้เด้อคันเร่งเลียงเลียงไว้
บอกว่าได้อยู่มันมาแล้วนะ เบิ้งมันสิไปแล้วได้เบิ้ง
เนี่ยมันจะดึงดินมานี่นะ
ที่เป็นอะไรวะ
แยงไฟไปแยงไฟไปทางนั้นแยงไฟไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เด้ดีขึ้นได้เด้ ดีขึ้นได้
เดี๋ยวข้างมันสิ
ข้างหลังเด้เบิ้งข้างหลังเด้ซักเบิ้งข้างหลังดู
อ๋อ ปีหลังมันอยู่เทิงคู
เบิ้งหลังดูข้างหลังสิลงอะนะ
ปีหลังอยู่เทิงคู
มันมีชิดหลังลงอะนะ
หลังลงมันสิลุกขึ้น
ว่ามันจะแบบ
สักออกนอกบ่
ซักนะออกกันนั่นน่ะ
เอาไฟเอาไฟไปแย่งมันด้วยเอาไฟไปแย่งมันด้วยไฟไปแย่งมันด้วย
ซักนะบุย่านจังหน่อยเลย
ซักแย่งไปไกลๆจากรถเลยซักแต่มันแย่งไปฮะนะ
เออเงี้ยแผ่นทับไปเลยนะ
เอาใจต่อใจต่อ กูเอาลงดินละมาดิเลยบอกมันมาได้เนี่ย
นี่ดิมันยังค่าลงไม้อยู่ข้างหลังนี่นะ
กูละมาดิเลย ซักซัก
มันมีลงไม้อยู่นั่นนี่
ซัก
เพราะว่าเพราะเดี๋ยวนี้มันอยู่ย้อนปีหลังอยู่เทิงร่องนะ
เอามันลงได้ละมาดิเลย
เมียนเมียนเมียน
โอ้มันอยู่แล้ว
อืมปีหลังมันอยู่เทิงนั้น
ไอ้ซักเอามันนอกอยู่
ซักออกมาซัก
เอาดิโตไว้อาณาที่เราเราโยกโยก ด้านละนั่นนะ
โอ้ดีดีดีแล้ว
เอาวันนี้ ทั้งดินนี้ออกสบายวันนี้นะ
ได้ดิเป็นไงให้เนาะ
ให้นี่มันสิลงเลยเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
นี่มาฮอดนี่บุญญาแล้ววันนี้มาฮอดบริษัทนี่ ผิดแล้วพอทางพอทาง
โอ้มันสิพลิกแล้วมันสิพลิกแล้ว
ยิกยิกยิกหักล้อมาพี่ หักล้อมาพี่
ใช่ใช่ใช่หักมาใช่ไอ้
ไปรถนะรถนี่ไปได้นี่มาฮอดนี่ไปเลยโอเคโอเค
โอ้
โอ้ยไปใจเย็นไปนะ ไปพาไปจ้องไปจ้อง
ไปจ้อง
รถไปจ้องรถ
เลี้ยวขวาไว้เลี้ยวขวาไปก่อนเลี้ยวขวาไปก่อน
พวกพี่ครับ พวกพี่แค่ไหนพี่แค่ไหนไปจ้องไหนไปจ้อง
ขึ้นจ้องเลย
โอ้มันสิลงแล้วมันสิลง
จ้องไปจ้อง
จองทางไว้จองทางไว้
มันสิเงียงแล้วนะ
จองหลังก้นโยนเด้อจองหลังก้นโยนเด้อต้นตรงไป
ต้องหักมาพี่บ่
ตอนนั้นเด็กก้นไปเด้อเด็กก้นไปหลังดินดินนู่น
โอเคโอเค โอเคเวียดเวียดเออได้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  ได้อยู่ได้อยู่ ไได้
ปิดตัวปิดปีปิดปีแล้วถอยเอาคะแนนถอยไงเนี่ย
ถอยแค่นั้นเลย
จับจับจับถอยคะแนน
พอบ่ พอแล้วบ่
โอเคพอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังมาซิเปิ้ลมาเดี๋ยว
สูบเลย
เดี๋ยวเลยอ่ะ
อันคือเขาอยากเฮ็ดแต่แรกเลย
แน่นอน
สูตรนี่แหละ
มาหาบอลฟอร์จูเนอร์สิเนาะ
เออนี่เนอร์เฮ็ดเลย กิ้งกับกิ้งลงหันแหละ
โลบาเอาร้อยเลย
คิงลงเลยมันบ่ โอ้ยยาก
กูกู้ภัยกูลุกกูปีหน้าเลย
เดือนนะ ขี่มาอู้เบรกบ่บอกบึ๊บมันนึง
ภัยรถเพิ่มภัย รถเพิ่มภัยเดี๋ยวนี้นะ
โต๊ะโต๊ะ มีคลิปเด้อ ตอนจะจองนะละทางโอ้ยเดี๋ยวนี้
โอ้ยแล้วตกผักจับ
เอากินข้าวกินข้าว
เสือกมันหัดเข้าไป
เชือกมันหัด
แล้วมาจี้ก้นดีแล้วมันย่ำเสือกเสือกแล้วไปหัดเขาบัดนี้นะ
มัดเลยนะมัดทั้งแนบทั้งกันส่ง
หัดเขามันกันเรียบร้อยแล้วบ่
แค่นี้เสือกสีขาดเนาะพอบุคาดเนาะเสือก
ไอดีเอ็มเนาะไอดีเอ็มกับอันไอรอนแมนนอนกัน
มันรวมพลังกันเลยบ่
อันอยากให้มันขาดเสือกหันพันบุคาดเนาะ
เออ
แนบจนปี
มันไปฮักไอ้ห่านสำคัญท่านแบบนี้
หัดปูนแล้วมันดึงลงมาแนบจนกดลงมาบัดนี้แนบก็อัน